มา
เอาเหยียบไปเหยียบไปดิจะได้นอน
มานี่ ทางนี้
เหยียบไป
ใจละ
เออเอาตรงนั้นแหละเอาไว้ก่อน
ก็ก็จะเอาตรงนี้อ่ะทำไม
ไม่กัดหรอก
จับได้โยมกลับได้จับเลย
อ่ะ
นิ่มไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรดูแบบ
จับได้มันไม่หวงตัวมันหรอกมันให้จับ
จับได้เลย เอาเลยอ่ะ
แต่มันไม่มีเห็บไม่มีหมัดไม่มีอะไรเลยนะ นั่งแหวกดูตัวมันสะอาดมากเลย
ไม่ดื้อแล้วตอนนี้จ๋อไม่ดื้อแล้ว
งอนใครวะฮะ นั่งงอนใคร
ดูนั่ง
ดูเหมือนกันนะก้มหน้าเนี่ย
หลับ
หน้าบึ้งเลยนะ
หลับ
หลับ
หลับแล้วมั้ง
หลับ หลับ
กินอิ่มแล้วก็จะหลับเลยสิ
หลับ
นอนหงายดิ
เออจะไม่ไปไกล
โอ้ยนะ
มา มาตรงนี้
มึงกินรถ
นอนหงายดิ
โยมต้องต้องต้องเลิกกล่าวก่อนเดี๋ยวเขาจะขยับเองมา
หมูแข่งแข่งกล้วยแล้วมึง
เออ
มานี้มานี่อ่ามามา
โอ
นอนแล้วเอานอนแล้ว
้
ให้จับได้
ทำไมท้องเขาสีอย่างนี้
จับไข่
อืม
จับไข่จับ
โอ้ย
ฮะ
ไข่
ทำไมท้องเขาสีอย่างนี้
จับได้
เป็นอย่างนั้นแหละ
ทำไมมันออกสีฟ้าฟ้า
อ่ามันอยู่ที่ขนหรือเปล่าวะเนี่ย
กินได้ยังไม่ไม่กัดไม่กัดเลย
เนี่ยมันออกสีฟ้าฟ้า
แต่มันเดี๋ยวเราเผ็ดนิดหนึ่ง
โอ้ยสบายจริงโว้ยใครใครเนี่ยสบายจริงโว้ย จ๋อสบายจริงโว้ย
หลวงพ่อจ๋อ
นุ่มเนื้อตีน
เป็นลูกชายหลวงพี่ทุกลูกทุกรูปเลยมั้งเนี่ย เป็นลูกชายหลวงพี่ทุกรูปเลยมั้งเนี่ย
ทุกวันนี้เขามาวัดเขาไม่ถามหาแล้วชาววัด
ทีเนี้ย ทีนี้สบายแล้วนะ
ถามหา ถามหาจ๋อก่อน
สบาย
สวัสดีครับพี่พรสวรรค์ครับ
สบายจ๋อแล้วจ๋อสนิทกับหลวงพี่ทุกรูปแล้วเนี่ย ดี ไม่เลือกเนาะจ๋อไม่เลือกเนาะ
ยิ่งเก่ามันยิ่งชอบเลยนะ
ชอบลองลองปล่อยไม่เกาเลยเดี๋ยวเขาจะให้เกาน่ะนะ
คันเนี่ย
อ่าเขาจะคันตรงนู้นตรงนี้
คันคันอ่าโยม
เก่า
อ่า
นั่นแหละเขาจะบอกให้เกาตรงนั้น
อ่า
เพลินดีนะ
นิ่มไหมเนี่ย มือตี
มือมือกับตีนมันนิ่มนะ
นิ่มมาก
นิ่ม
คนจะแข็งคนเขาจะแข็งหน่อย
เหมือนเด็กอะ
สบายชอบ
ไม่ไปไหนแล้ว
หูนิ่มแล้วเมื่อก่อนมาหูแข็งวันนี้หูนิ่มนะไม่ดื้อ
ไม่ดื้ออ่ะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
โอ้ยดูจะได้ให้จับแล้วเนี่ย
จับได้
มันจับเหียกเขี้ยวดูเหลืออยู่เขี้ยวเดียว ฟันหักหมดแล้ว
กัดเจเนียนเลยนะเจเนียนจับเองเลยจอ
ก็ก็คงอาจจะอายุเยอะแล้วนะคะ
น่าจะน่าจะแก่แล้วแหละ โอ้ถ้าให้จับอย่างนี้อยู่ได้ทั้งวันน่ะ
อ๋อพี่พรสวรรค์ส่งไอ้สตรอเบอรี่แห้งให้สองถุงนะใช่ไหมครับ
หลวงพี่เวลาเขาไม่สบายนี่เราสังเกตอาการรู้ไหม
ส่งมามาถึงหรือยังเนาะ
เจ็บหัวปวดท้องนี่รู้ไหม
ไม่นะเราก็ดูไม่ค่อยออกอ่ะ
ไม่ค่อยนั่น ไม่ค่อย
เขาเขาเขาจะกินยาเหมือน
แต่นะผมจะจับได้
เหมือนพวกเราได้ไหมน่าจะได้นะ
เวลานี้ย้ำกันเลย
ผมต้องเข้าไปดูว่า
เกา
คัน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 
คันคันเกาตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนั่นแหละ
ส่งมาวันไหนเนาะ ส่งมากี่วันแล้วเนาะ
เขาจะบอก
หมดออกมาหมดหรอก
เดี๋ยวเขาคันตรงไหนเขาจะบอก
โอ้ ลิงต้มกินแล้วเว้ย ขนมจอ ลิงต้มกินแทน
บวชพระกับเขาไม่จ๋อเลยมึง
เดี๋ยว
เป็นกลุ่ม
นี่เขาไปนั่งตรงโบสถ์นะแล้วเขาพยักหน้าด้วยนะบางทีอะ
เป็นรอยยุงกัดรอยเกา
มันรู้มันฉลาดนะ
ร่วมอนุโมทนาสาธุ
อืม
พยักหน้าด้วยนะคนเขามองมากๆอ่ะอ๋อ
อ๋อเพิ่งส่งวันนี้น่าจะอีกสองสามวันมั้งถ้าถ้ามาเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูกัน
ป้าป้าป้ารอเก็บเหรียญดีกว่าป้า เดี๋ยวป้า
เขาไปเป็นบางงาน
อ่า
เขาเลือกด้วย นะเอาตรงนั้นตรงนั้นโยมแม็ก อืออืออือ
อ๋อไปดูละ
ดูไข่ดูนี่จับไข่จะเนียน
ขนนะ
สองใบยี่สิบหมดนะ
น้องก็จะ อ้วน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหายไปไหนแล้วมั้งคะลูก
ทำไมเหมือนลิงแถวนี่เนาะพร้อมมีแต่
ของของคุณ
พี่บอ
ผอมๆ
ของทำไมของ
ยสองสามวันอ่ะ
ใช่ตั้งแต่ปีใหม่มาเขาจะอยู่เนี่ย
จอผมนะ ขอบคุณมากครับผม
กลางวันอยู่ถึงสองทุ่มก็จะนอนแถวนี้เลย
บอก ผมครับ
อ๋อ
เขาจะนอนอยู่ตรงนี้เช้ามาก็ลงมาหา
ขอบคุณพี่พรสวรรค์มากครับที่ส่งของมาให้จอนะ
เนี่ยหลังเนี่ยหลังเย็น
ลิงอยู่
ก็พยายามเก็บไว้ให้จอ
เย็น
ครับ
กินนั่นแหละ
อากาศดี
แล้วก็ไม่มีอะไรกิน
ลิงอยู่ตามวัด ไอ้ พร้อมก่อน
จอนี่อ้วนเอาอ้วนเอา
มาจับได้
มาโอ้โห
จับได้ครับมาจับได้ดิ
โอ้โหอ่ะอ่ะกอดกอดกอด
ขอจับหน่อยนะจ๋อนะ
กอด
ได้มาจับได้
ได้เลย
มา
มาจับได้
ได้เลยครับ
ดิโยมจับได้
จะกัดแม่นะ
ไม่กันล็อก
แกขอจับหน่อย
อืม
สัมผัสได้
อืม
ได้
อันนี้ก็ต้อง
มันจะแข็งๆหน่อย
อืม อืม
ตั้งตัว
โอ้ยจอนี่
ให้สัมผัสได้นักท่องเที่ยวมาหาเยอะ
อืม จอ
เริ่มไม่หวงตัวแล้ว
อืม
ก่อนหวงนะ
ดูดิโอ้แต่เนียนหมดเลย
อะไรก็หมิ่ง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 
เออท้องก็จะเป็นสีอย่างนี้แหละ
สีสีอย่างนี้สวยๆเนาะ
ไม่นอนกับพ่อเอกเลย
สีออกฟ้าฟ้าคำคาม
ไม่น่าเกิดเป็นหมาดิ
ตากับสีชมพู
บก
อืม โอ้ยขน เขาก็ไม่มีเม็ดเม็ดอะไรไม่มีตัวอะไรเลย
ไม่มีไม่มีครับ
โอ้สะอาดนะเนี่ย
จ๋อค้ำจ๋อคูณ จ๋อค้ำจ๋อคูณเนี่ย
นอนยิ้มหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
เนี่ยปกตินอนยิ้มมันนะ
ง่วง ง่วง
อาทายมันนอนยิ้มเลยชอบนอนยิ้ม
ไปไป